สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ สถานการณ์ของประเทศกัมพูชาในเวลานี้ต้องบอกว่าน่าจับตามองอย่างยิ่ง เพราะกำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตครับ ล่าสุด สถาบันการเงินระหว่างประเทศทั้ง IMF และธนาคารโลก ต่างปรับลดค่าการ GDP ของกัมพูชาในปี 2568 จากที่เคยคาดไว้สูงถึง 5.8% ลงมาเหลือเพียง 4.0% ซึ่งสวนทางกับตัวเลขที่รัฐบาลกัมพูชาคาดการไว้ และที่น่าสนใจคือ การปรับลดครั้งนี้เกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง อาจารย์รัฐครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่า ภายใต้ความขัดแย้งที่เห็นภายนอกนั้น สภาพความเป็นจริง และคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวกัมพูชาเป็นอย่างไรกันแน่ครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่คือภาพของวิกฤตซ้อนวิกฤตที่กำลังก่อตัวขึ้นจริงค่ะ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่เคยเป็นจุดแข็งกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก จากทั้งแรงกระแทกภายนอก คือความตึงเครียดกับไทยและเศรษฐกิจโลก และความเปราะบางภายในที่สะสมมานาน ทั้งปัญหาหนี้สิน สาธารณสุข และการศึกษา ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างที่เราจะได้วิเคราะห์กันต่อไปค่ะ
เรามาเริ่มกันที่แรงกระแทกจากภายนอกก่อนเลยครับอาจารย์ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ถูกจุดชนวนขึ้น โดยการกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาว่าเกิดเหตุประทะที่ชายแดน ซึ่งเราก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงความน่าเชื่อถือของข่าวนี้กันไปแล้ว และผลจากการยั่วยุครั้งนั้น ก็นำไปสู่วิกฤตการณ์ด้านพลังงาน ที่เราได้ถอดรหัสกันในครั้งก่อน ที่รัฐบาลกัมพูชาประกาศระงับการนำเข้าน้ำมันจากไทย แต่กลับไม่สามารถหาแหล่งนำเข้าใหม่จากสิงคโปร์ได้ทันท่วงที เหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนชายแดนอย่างไรบ้างครับ
ผลกระทบโดยตรงและรุนแรงมากค่ะคุณเอก การกระทำทางการเมืองครั้งนั้น ได้สร้างภาวะช็อกในชีวิตจริงให้กับประชาชนทันที มีรายงานต่อเนื่อง เรื่องภาวะขาดแคลนน้ำมัน และไฟฟ้าดับบ่อยครั้ง ในเมืองชายแดนอย่างปอยเปตทำให้การค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ต้องหยุดชะงัก ซึ่งกระทบธุรกิจขนาดเล็ก และรายได้ของประชาชนโดยตรง
นอกจากปัญหาจากเพื่อนบ้านแล้ว ยังมีแรงกดดันจากเศรษฐกิจโลกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือความเสี่ยงที่สถาบันการเงินระหว่างประเทศกังวลมากที่สุด โดยเฉพาะการขึ้นภาษีของสหรัฐที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ทั้ง AMRO และ IMF ปรับลดคาดการณ์ GDP ของกัมพูชาลง เพราะเศรษฐกิจของกัมพูชาพึ่งพาการส่งออกเสื้อผ้าไปยังสหรัฐอย่างมากค่ะ
ถ้าเหตุการณ์ที่ชายแดนเป็นเพียงชนวนเหตุที่ถูกสร้างขึ้น แสดงว่าต้องมีปัญหาที่แท้จริงที่ใหญ่กว่าซ่อนอยู่ อาจารย์ครับ รอยร้าวเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยหรูนี้ เรามีข้อมูลอัปเดตจากสื่อต่างประเทศมายืนยันได้บ้างไหมครับ
มีข้อมูลที่ชัดเจนและน่ากังวลเลยค่ะคุณเอก รอยร้าวที่ 1 ความเปราะบางทางการเงินและหนี้สิน สำนักข่าวรอยเตอร์สและนิกเคเอเชียเพิ่งจะรายงานเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชายังคงซบเซาอย่างหนัก และรายงานล่าสุดของธนาคารโลกก็ยืนยันว่าหนี้สิน NPLs ในระบบธนาคารยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง รอยร้าวที่ 2 วิกฤตด้านสุขภาพและโภชนาการ รายงานร่วมฉบับล่าสุดของยูนิเซฟและโครงการอาหารโลก WFP ในปีนี้ ยังคงชี้ว่าภาวะทุพโภชนาการในเด็กยังเป็นความท้าทายใหญ่ โดยเฉพาะอัตราเด็กแคระแกร็นที่ยังสูงอยู่ รอยร้าวที่ 3 วิกฤตคุณภาพการศึกษา สื่ออย่าง The Diplomat ได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจไม่นานมานี้ค่ะว่า แม้เด็กจะกลับเข้าโรงเรียนได้มากขึ้นหลังโควิด แต่กัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตการเรียนรู้ Learning Crisis ที่รุนแรง อัตราการออกกลางคันในระดับมัธยมยังสูงมาก และทักษะพื้นฐานของเด็กๆ อย่างน่าเป็นห่วงค่ะ
ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงมากครับอาจารย์ ทั้งปัญหาชายแดน เศรษฐกิจโลก และปัญหาภายในที่เปราะบาง ถ้าจะให้สรุปภาพรวมของกัมพูชาในวันนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุด อาจารย์จะเปรียบเทียบกับอะไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะคุณเอก ถ้าให้เปรียบเทียบ ดิฉันมองว่าสถานการณ์ของกัมพูชาในตอนนี้ ก็เหมือนกับนักไต่ลวดที่กำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่สูงมากค่ะ เส้นลวดที่เขาเหยียบอยู่ คือการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะมุ่งไปข้างหน้า แต่บนบ่าของเขาก็กำลังแบกภาระที่หนักอึ้งอยู่ นั่นคือปัญหาเชิงโครงสร้างภายใน ทั้งหนี้สิน คุณภาพการศึกษา และสาธารณสุข และที่เลวร้ายที่สุดคือ ขณะที่กำลังพยายามทรงตัว ก็ยังมีลมพายุจากภายนอกพัดเข้ามาตลอดเวลา นั่นก็คือความขัดแย้งกับไทย และความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกค่ะ ดังนั้นแม้เราจะเห็นว่าเขากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ความจริงคือ เขาอยู่บนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ และการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการร่วงหล่นลงมาอย่างเจ็บปวด และลบล้างความสำเร็จที่สั่งสมมาทั้งหมดได้ค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลข GDP ได้อย่างชัดเจนเลยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เน้นแค่ตัวเลข GDP โดยที่คุณภาพชีวิตคนส่วนใหญ่ยังเปราะบาง เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและรอบด้านแบบนี้ ผมเอกราช ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องข่าวถอดรหัสของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ